สรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปีของวัดนะครับเป็น อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่อาจารย์ไปรอรับเหรียญแจกทานนะครับมีการทำพุทธาภิเษกนะครับวันนี้เขาเรียกว่า วัดแตกนะครับมีคน แน่นมากๆเลยนะครับวันนี้ จำนวนที่ แจกนะครับเหรียญแจกทานมีแค่ สองพัน เหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ในการทำพุทธาภิเษกนะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือคนที่มารอต่อคิวนะครับรอรับเหรียญแจกทานนะครับแถวยาวมากนะครับ ด้วยบารมีความศรัทธาของที่ทุกท่านศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่รอรับเหรียญแจกทานนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับและทางวัดนะครับที่ให้ความสะดวกเรียบร้อยดีนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูเหรียญกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญวัดสะพานสูงนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามนะครับ อันนี้ก็คือรุ่น อนุสรณ์ครบร้อยปี สะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ เหรียญนี้มีการปลุกเสกนะครับ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เก้า ค่ำเดือนหนึ่งนะครับ ณ อุโบสถวัดสะพานสูง ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ที่อาจารย์มานะครับ ก็ให้ชมนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ แจกทานนะครับ เนื้อทองแดงลมควันดำนะครับ เป็นเหรียญบล็อกเสมา เอื่อมนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญแจกทานจำนวน การสร้างของเหรียญนี้นะครับ สองพัน เหรียญนะครับ เรามาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนื้อทองแดงลม ลมดำนะครับ เดี๋ยวหาโฟกัสก่อน อ่า นี่ก็อยู่ในซีนเดิมๆนะครับ ที่ไปรับเหรียญแจกทานมานะครับ ด้านหน้าเขียนว่า ท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับ อ่านี่ชัดหน่อย ด้านหน้าเป็นเสมานะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะครับเขียนอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสะพานสูงนะครับ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับ เรามาดูความคมชัดกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญนี้มีการปลุกเสกสองวาระใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นบล็อก รูปใบหน้าของหลวงปู่นะครับมีการแกะบล็อกคมชัดนะครับ ลายตัวกนกนะครับเสมานะครับ ก็จะมีขีดอยู่ด้านข้าง ติ่งหูล่างนะครับ เขียนว่าท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับดูเข้มขลังนะครับ บล็อกแกะฟอนต์ก็คมชัดนะครับ ก็อาจจะมีรีเฟกบ้างนะครับอาจารย์ยังไม่ได้แกะออกจากซีนนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ เผยแพร่บารมีหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามนะครับวัดสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวจับโฟกัสใหม่ อ่า การแกะ ตัวฟอนต์นะครับ มีความคมชัดนะครับ ไปเรามาดูด้านหลังนะครับ ก็เขียนว่าอนุสรณ์นะครับ หนึ่งร้อยปีสะพานสูงนะครับ เป็นตัวยันนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ มีโค้ดปั๊มนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ จะเขียนว่าพศ อ่าโฟกัสตรงกลางมีปั๊มนะครับ ปั๊มโค้ดนะครับ พศนะครับ รอบๆก็เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ฟอนต์เขียนว่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูง องค์เก่านะครับ แล้วก็มีโค้ดเขียนว่าแจกทานนะครับ เดี๋ยวหารีเฟกแสงสวยๆให้ดูชัดๆนะครับ เหรียญนี้มีโค้ดสองที่นะครับ ตรงกลางยันแล้วก็ตรง คำว่าสะพานสูงนะครับ ต่อจากองค์เก่านะครับ ตรงวงเล็บ เรามาดูขอบตัดกันนะครับ ด้านข้างเป็นอย่างไรนะครับ ขอบตัดนะครับ จำนวนสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ เหรียญแจกทานนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับ โดยภาพ การออกแบบนะครับ สีสันนะครับ ดูเข้มขลังนะครับ สวยงามนะครับ ก็วันนี้อาจารย์มาขอเผยแผ่บารมี หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ